สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ Usedcar กาแฟนะคะ วันนี้นะคะแฟร์จะพามาชมมารีวิวนะกับตัวนะคะโตโยต้านะคะ Vios นะคะ 1.5G นะคะ Limited นะคะตัวนี้นะคะปี 2012 นั่นเองนะคะ ปี 2012 นะคะตัวนี้นะคะกลับมาอยู่ที่ 140,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะไมล์140,000 กิโลนะคะปี 2012 นะคะบอกเลยว่านะคะตัวนี้นะคะแจ่มและดีจริงๆนะคะในส่วนของกระจังหน้านะคะกระจังหน้าตัวนี้นะคะก็เป็นกระจังหน้าที่เดินมาเป็นโครเมียมเลยนะคะแล้วก็ด้านล่างนะคะก็มีไฟตัดหมอกด้วยนะคะไฟตัดหมอกมาให้นะคะตัวนี้นะคะเป็นตัว Limited 1.5G เลยทีเดียวนะคะของตัว Vios นะคะในส่วนของกรอบกระจกนะคะกรอบกระจกก็เป็นไฟตัวเป็นไฟ multi-reflector เนี่ยค่ะมีไฟหลอดไส้ด้านในนะคะอ่ะ ในส่วนของข้างรถนะคะซุ้มล้อรถนะคะก็ออกแบบนะคะมาเป็นครึ่งวงกลมนะคะรับกับตัวล้อรถพอดีเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นแม็กนะคะแม็กตัวนี้เป็นแม็กอลลอยนะคะแม็กอลลอยจากโรงงานเลยนะคะโรงงานเก่าของโตโยต้าเลยทีเดียวนะคะตัวนี้นะอ่ะนะคะอ่ะขอบแม็กนะคะขอบแม็กตัวนี้นะคะอยู่ที่ขอบแม็ก15นะคะแล้วก็ในส่วนของตัวยางนะคะยางตัวนี้นะคะเป็นยางปี 2014 นะคะสัปดาห์ที่ 31 นะคะก็ได้ยางนะคะปีดีอย่างนี้ไปเลยนะคะสวยๆนะคะ ค่ะนะคะ ยางปี 2021 เลยนะคะเปลี่ยนใหม่แล้วนะคะปกติตอนแรกมันติดมาเป็นยางปี 4 นะคะแต่ตอนนี้คือได้เปลี่ยนใหม่เป็นยางปี 2021 แล้วนะคะลูกค้าได้ยางปีดีปีใหม่ๆแบบนี้ไปเลยนะคะ สภาพด้านหลังนะคะไฟเลี้ยวไฟเบรกนะคะก็เป็นไฟ LED นะคะแล้วก็นะคะมีตัว G มาบ่งบอกด้วยนะคะมีโครเมียมคาดกลางด้านข้างด้วยนะคะ ในส่วนของฝากระโปรงหลังนะคะ แต่จะพา นะคะ นอกจากคิ้วโครเมียมสวยๆแบบนี้แล้วมีถาดรองสัมภาระมาให้ด้วยนะคะตัวนี้ได้ถาดรองสัมภาระเก๋ๆแบบนี้ไปเลยนะคะมีนะคะ2ช่องให้เก็บนะคะแล้วก็ด้านล่างนะคะก็เป็นพรมรองสัมภาระมาให้นะคะแล้วก็มีไฟเบรกดวงที่3ด้วยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ Toyota Vios นะคะ Limited เนาะ นะคะและในส่วนของทางด้านในห้องผู้โดยสารนะคะก็เป็นเบาะหนังนะคะสีเบจนะคะทำให้ดูกว้างดูขวางกันเลยทีเดียวนะคะพวงมาลัยก็เป็นสีดูน้ำตาลเทาๆแบบนี้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันมาด้วยนะคะปี 12 เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแล้วนะตัวนี้นะคะอ่ะในส่วนนะคะของตัวนะคะเครื่องนะคะวิทยุนะคะที่ทำการนะคะเล่นเพลงในที่นี้นะคะก็เป็นเครื่องวิทยุแบบโฉมแบบนี้เลยนะคะมีไฟนะคะของไฟไฟฉุกเฉินนะคะมาให้ตรงนี้ด้วยนะคะด้านล่างนะคะก็เป็น Air Analog ค่ะ Air Analog นะคะปรับหมุนได้เลยนะคะหน้ากากของเขานะคะก็มีนะคะ ในส่วนของแปะมาด้วยนะคะ ในส่วนของที่นะคะแปะมาด้วยนะคะแบบ ที่กันที่แบบเหมือนของใหม่อะค่ะนะคะยังไม่ได้แกะเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ คุ้มๆไปเลยนะคะ กับตัว Toyota นะคะ Vios นะคะ 1.5 G นะคะ Limited นะคะ ตัวนี้ราคา 285,000 บาทนะคะ 285,000 นะคะ ตัวนี้ผ่อนเริ่มต้นนะคะ รวมดอกเบี้ยทุกอย่างนะคะ จ่ายจบๆเลยไม่เกิน 3,000 บาทแน่นอนนะคะ ซื้อสดตัวนี้นะคะ ในราคานะคะ รวม VAT แล้วนะคะ แฟร์ให้นะคะ 320,000นะคะ 320,000ได้รถคันนี้ไปเลยค่ะนะคะ ได้น้ำมันเต็มถังอีกด้วยนะคะ ฟรีก่อนออกรถไปเลยนะคะ กับตัวนี้นะคะราคาปี 2012 เองนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็น Limited นะคะ รุ่น Limited นะคะ 1.5G Vios ค่ะอ่ะสำหรับใครที่อยากออกรถกับแฟร์นะคะ ก็สามารถติดต่อแฟร์ได้นะคะ ที่นะคะ description บอกด้านล่างได้เลยนะคะ ในเบอร์โทรที่แฟร์ให้ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ เราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ หากใครมาพบกับแฟร์ก็สามารถมาได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ เพชรยนต์ตั้งอยู่ที่นะคะ สาขานะคะ มีนบุรีกรุงเทพมหานครนะคะ เสรีไทยซอย 68 แยก 1 ค่ะ วันนี้นะคะ แฟร์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ